สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นพระสมเด็จฐานเจ็ดชั้น กรุวัดดักคะนนค่ะ ตามปกติแล้วสำหรับพระสมเด็จฐานเจ็ดชั้นนะคะ หรือถ้าเป็นพิมพ์อย่างปลกโพอะไรเงี้ย จะเป็นพระสมเด็จกรุวัดดักคะนนที่ค่อนข้างจะหายากนะคะ เนื่องจากโดยทั่วไปเราจะเห็นพิมพ์ใหญ่กันเยอะนะคะ พิมพ์ใหญ่นี่จะมีจำนวนเยอะ แต่ว่าพิมพ์พวกนี้ก็จะมีน้อยกว่า แล้วก็หาค่อนข้างยากกว่านะคะสำหรับประวัติของพระสมเด็จกรุวัดดักคะนนนะคะ อิ่มก็มีข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็คือเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบห้านะคะ หลวงพ่ออยู่ท่านก็ได้สร้างพระสมเด็จขึ้นมานะคะ โดยที่ใช้มวลสารพระสมเด็จกรุบางขุนพรหมนะคะ ที่เป็นแตกหักนะคะ แล้วก็มีมวลสารจากหลวงปู่สุขวัดปากปากคลองมะขามเฒ่านะคะ แล้วก็จะมีมวลสารต่างๆอื่นๆนะคะ อีกหลายชนิด โดยปกติแล้วเขาก็จะมีเนื้อแบบเนี่ยค่ะ สีออกขาวๆขุ่นๆอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มีเนื้อผงใบลานสีดำนะคะ ถ้าเป็นผงใบลานสีสีดำด้านหลังจะเป็นรูปเหมือนหลวงพ่ออยู่นะคะ ในตอนนั้นนี่เมื่อสร้างพระเสร็จแล้วผู้ที่ร่วมปลุกเสกหลักๆนะคะ ก็จะมีหลวงพ่ออยู่นะคะ แล้วก็มีหลวงพ่อคงวัดบางกะพีนะคะ แล้วก็มีหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า ดังนั้นชาวบ้านจึงเรียกสมเด็จรุ่นนี้ว่าสมเด็จคงอยู่สุข หรือบางทีก็เรียกสั้นๆว่าสมเด็จอยู่สุข เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบนะคะ ก็ได้มีการแตกกรุออกมานะคะ หลวงพ่อผลท่านเป็นเจ้าอาวาสในขณะนั้นท่านก็ได้นำมาแจกจ่ายให้ประชาชนร่วมทำบุญกันนะคะ สำหรับการดูพระกรุวัดดักคะนนนะคะ ที่อิ่มก็ดูศึกษามาจากที่เซียนพระเขาก็ดูดูกันนะคะ ก็คือเขาจะบอกว่าให้ดูเนื้อมวลสารนะคะ มันจะมีจุดเล็กๆนะคะ ที่เขาเรียกว่าเป็นเม็ดกล้วยนะคะ อยู่ในรอบองค์พระนะคะ อยู่ในเนื้อนะคะ แล้วก็จะมีคราบกรุออกสีส้มๆแดงๆนะคะ ก็จะปนๆกับสีขาวๆขุ่นๆนะคะ ก็จะเป็นลักษณะเฉพาะของกรุวัดดักคะนนนะคะ ก็ดูว่าถ้าคราบสีแบบส้มออกส้มๆส้มๆแดงๆค่ะ มันจะมีส้มอ่อนส้มเข้มมีออกแดงมี มันจะเป็นเฉดประมาณนี้ค่ะ แล้วก็มีคราบขึ้นขาวๆเป็นคราบเป็นก้อนๆอะไรเงี้ย มันก็จะเป็นกรุวัดดักคะนนนะคะ แต่ว่าถ้าท่านใดจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมก็ สามารถคอมเมนต์ บอกได้นะคะ แต่อันนี้ก็คือวิธีการดูที่อิ่มก็ไปเรียนรู้มาจากเซียนพระที่เขา อธิบายให้ฟังนะคะ ก็คือที่เขาศึกษา พระกรุวัดดักคะนนนะคะ เขาก็เล่าให้ฟังว่าวิธีดูก็อยู่ที่ประมาณนี้นะคะ ก็ ดูตามนี้แล้วกันค่ะ เพราะว่าเนื้อเขาก็จะมีจุดเล็กๆเล็กๆนะคะ ก็ลองส่องดูกันนะคะ สำหรับฐานเจ็ดชั้นนะคะ อย่างที่บอกจะเป็น จริงๆก็จะเป็นพิมพ์ที่จะหายากกว่าพิมพ์ใหญ่นะคะ เพราะว่าพิมพ์ใหญ่นี่ก็จะมีแบบทั่วไปก็จะเยอะเจอกันเยอะกว่านะคะ เยอะกว่าพวกฐานเจ็ดชั้น ฐานเก้าชั้น หรือพวกประเภทปลกโพอะไรเงี้ยก็จะหายาก อันนี้เขาก็พวกเซียนพระก็เล่าให้ฟังอีกทีนะคะ แต่ว่าท่านใดที่อยากจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมก็ อธิบายใต้คลิปได้นะคะ คอมเมนต์ได้ค่ะ อันนี้คือเทียบกับขนาดเหรียญสิบก็จะเห็นว่านะคะ ความสูงก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ สำหรับองค์นี้สภาพก็จะคือสวยสมบูรณ์ไม่มีการแตกการบิ่นนะคะ อิ่มพยายามไม่เอาพระแตกพระบิ่นมาเพราะว่า ลูกค้าชอบพระสมบูรณ์นะคะ แต่ว่าพระสมบูรณ์ก็ ต้องบอกก่อนว่าหาก็ไม่ได้ยากเหมือนกัน เพราะบางที จริงๆมีอิ่มให้คนช่วยหาให้นะคะ แต่บางองค์บิ่นมาอิ่มก็ ไม่ได้ไม่ได้ซื้อเข้านะคะ เพราะว่าลูกค้าเราชอบแบบ พระสวยสมบูรณ์ ก็เลยพยายามจะเลือกที่สวยสมบูรณ์ที่สุดนะคะ แล้วก็องค์นี้ก็ถือว่ามีคราบกรุเก่าๆขึ้นนะคะ ในองค์พระ สภาพองค์พระโดยรวมถือว่าเป็นพระที่สวยสมบูรณ์ค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชาราคาอิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิป พร้อมกับ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรศัพท์อิ่มอยู่ติดกันค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆในร้านอิ่มค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจ สวัสดีค่ะ